สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบองปโอนกรุบกรุบคเนียทุกท่านนี่คืออาหารเช้าของเรานะครับ เราจะรับประทานอาหารเช้าทุกๆวันเวลา 8 นาฬิกาพร้อมกับเวลาที่เขาเคารพธงชาติ อันนี้น้ำพริกพันปีนะครับ กินกับผักเมื่อกี้นี้นะครับ เข้ากันเข้ากัน อันนี้ซุปไก่ดำนะครับ ของเยเนตนะครับ ปกติไก่ไม่ค่อยดำเท่าไหร่พอเยเนตทำรู้สึกว่าสีมันจะออกดำๆเขาเรียกว่าซุปไก่ดำใส่พริกนะครับ ส่วนอันนี้คือสะเดยยังจะแน่นี่
ผัดตรับ
ผัดตรับนะครับ นี่ผัดตรับใส่เมือนนะ
ดะเมือน
ดะเมือนพองเด้อผัดตับดะเมือนพอง โอ้ยจะงานครังสะเดยยังจะแน่นอนนี่ นี่อาหารเราก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอาหารสี่สหายนะครับท่านผู้ชม สหายที่หนึ่งก็สีเขียวๆนะครับ สหายที่สองก็จะเป็นเมือนขมเมา <laughs> แล้วก็ตับดะเมือนขมเมาพอง
ตรับ
ตับนะครับ แล้วก็มีนี่เนี่ยอะไรเนี่ย แก้วสะเดย
แก้วประเหาะ
แก้วประเหาะนะครับ
ประเหาะเหาะเหาะ
ประเหาะนะครับ เอาแค่นี้แหละครับ